ตอนนี้ข้าวอยู่ที่จังหวัดอุดรนะคะ มาส่งรถให้คุณเอม เป็นน้อง Celerio ตัวนี้เลยนะคะ ก็จอตัวนี้เผื่อลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ทราบนะคะ ตัวนี้เขาจะสามารถรับรอง Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ และคันนี้ข้าวฟรีพิเศษสำหรับคุณเอมนะคะ เป็นการติดกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะคะ พร้อมกับกล้องถอยหลังติดกับจอเลย อันนี้บอกเลยว่าทำได้เฉพาะโชว์รูมข้าวเท่านั้นนะคะ นี่เลยน้อง Celerio สีดำสวัสดีค่ะ คุณเอมข้าวถึงแล้วนะคะ อยู่อยู่หน้าคาเฟ่จ้าจ้ะโอเคค่ะ ก็นัดกับคุณเอมที่คาเฟ่นะคะ คุณเอมกำลังมา คาเฟ่สวยมากสำหรับคันนี้ตัวท็อปนะ คุณลูกค้าค่ะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับเงื่อนไขไฟแนนซ์นะคะ เป็นการดาวน์เริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะคะ ซึ่งอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ ก็ตัวท็อปต้องรอรถประมาณ เก้าสิบ วันหลังจากวันจองนะคะสำหรับใครที่สนใจตัวท็อปแนะนำว่ารีบทำการจองนะคะ เพื่อที่จะได้รถเร็วขึ้นนั่นเองนะ ทุกคน โอเคถอยถอยจอดตรงนี้ไหม ห้ามจอด ก็สวัสดีคุณเอมอย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะ วันนี้ก็มาส่งรถคุณเอมถึงอุดรเลยนะคะ กับขับจากกรุงเทพมา อยากสอบถามว่าทำไมคุณเอมถึงเลือกซื้อเป็นรุ่นน้อง Celerio ค่ะ
อ๋อ คิดว่าไปทำงานใกล้บ้านน่ะค่ะ ก็จะขับเป็นระยะใกล้ ๆ แล้วก็เราเป็นผู้หญิงขับรถไม่ค่อยเก่งเนาะ
อื ม อ่า
ก็เลยคิดว่าขอแบบว่าจอดง่าย ขับง่าย
ค่ะ
อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เห็นคุณข้าวแนะนำลูกค้าดีมาก ทุกคนเลยดูรีวิวเกือบทุกนั้น แล้วค่อยตัดสินใจ อ่า ทักคุณข้าวไปอะค่ะ ก็ให้ข้อมูลดีมากเลย แล้วก็ช่วยประสาน ไม่ใช่ว่าทักไปแล้วจะหาย ทักไปนี่ตอบได้ทุก อ นาทีเลย อะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่า อืม ใช้ได้มาก ๆ เลยดีมาก
ขอบคุณมากค่ะ ระยะทางของเราก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะขับมาส่งถึงที่เลย
ใช่ อีกอีกอย่างหนึ่งที่ตัดสินใจเลือกคุณข้าวครั้งสุดท้ายเลย ก็คือคุณข้าวบอกว่าจะมาส่งได้อะค่ะ หมายถึงว่าขับรถจากกรุงเทพมา มาส่งที่อุดรได้
อ
ก็เลย
ืม
Final เลยค่ะ โอ๊ย น่ารัก พอดีเลย
<laughs>
พอดีไม่ใหญ่ไม่นั้นเรายิ่งไม่ค่อยขับ
โอเคค่ะ
ขับรถใหญ่ไม่ค่อยแข็งแรง
อืม ขับง่ายค่ะคุณเอมวงเลี้ยววงเลี้ยวเขาค่อนข้างที่จะแคบเลย
ไม่คิดว่าเป็นผู้หญิงจะขับมาไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเอมถ้าสตาร์ทรถแล้วลองลองใส่กล้องถอยดูที่ที่ข้าวติดให้ค่อนข้างที่จะชัดเลยโอเคเลย
ค่ะ ใช่ตอนแรกก็เป็นห่วงว่าจะชัดดีไหมเพราะว่าแฟนก็ถามอยู่ว่า
<laughs>
ถ้าไม่ชัดเออก็ไม่ให้เขาติดก็ได้นะอะไรเงี้ยนะเผื่อว่าเผื่อเราได้เปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็
<laughs>
ก็จะถามอยู่ก็เลยขอ confirm
โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็ใช้ป้ายแดงไปก่อนนะคะคุณเอมแล้วก็จะมีเดี๋ยว รอชุดจดมาวันนี้เดี๋ยวข้าวแจ้งทางไฟแนนซ์ให้ว่าอ่าคุณเอมรับรถแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประกันก็เดินวันนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ รอป้ายคุณเอมอยากล็อกเลขไหมอะคะ
เออใช่เราล็อกเลขเรามีค่าอะไรไหมว่าจะถามตัวนี้อยู่
ล็อก ไม่ไม่มีก็คือสามารถล็อกในในแอปได้เลยในในเว็บได้เลยเดี๋ยวข้าวส่งเว็บให้แล้วก็
จริงเหรอ อ๋อโอเค
ขั้นตอนให้จ้ะ
ค่ะค่ะ
เป็นใบเสร็จรับรถนะคะก็คือที่คุยกันไว้เงินดาวน์หนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ค่ะ
แล้วก็ค่าจดทะเบียนสามพันเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะคะอันนี้คุณเอ็มสามารถโอนเข้าบัญชีบริษัทได้เลย
ค่ะ เห็นไปส่งอะไรนะแถวเชียงใหม่เชียงรายด้วยเหรอ่
ใช
ภาคเหนือก็ไปไปทุกภาคเลยเหรอ
ไปละล่าสุด ไปทุกภาคเลยค่ะขอแค่ลูกค้าบอกว่า มาส่งหน่อย
เดี๋ยวก็ไปขอนแก่น
ข้าวข้าวก็พร้อม
อ๋อใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวไปขอนแก่นต่อมัน
ก็ก็เห็นนี่แหละเห็นว่าโอ้ feel เชียงใหม่เชียงรายอ๋ออุดรก็น่าจะมีว่ะ
<laughs> อุดรหนูมาเป็นรอบที่สองเคยมาส่งเมื่อประมาณ สองปีที่แล้วค่ะคุณเอมใช่